สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Make Life Better นะครับทำชีวิตให้ดีกว่าเดิมนะครับใน อี พี ที่ห้านะครับ ในซีรีส์ไม่กล้าเปลี่ยนก็ไม่มีโอกาส วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของจูเลียส ซีซ่าร์นะครับ ซึ่งจูเลียส ซีซ่าร์นะครับเป็นแม่ทัพผู้ที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับ ครั้งหนึ่งซีซ่าร์นำหน่วยรบโจมตียังเกาะอังกฤษ เมื่อเรือรบมาถึงจุดหมายนะครับ ซีซ่าร์ก็รอเวลาจนทหารขึ้นฝั่งจนหมด และสั่งให้นายทหารคนสนิทเผาเรือของกองทัพตนเองทุกลำจนหมดสิ้นทุกลำนะครับท่านผู้ฟัง และสั่งรวมพลทหารเพื่อประกาศแก่พวกเขาว่า บัดนี้เรือรบนั้นถูกเผาจนสิ้นแล้ว ทุกคนมีทางเลือกเพียงแค่สองทาง ทางที่หนึ่ง หากทุกคนเอาชนะข้าศึกไม่ได้ ก็ไร้หนทางกลับ และต้องกลายเป็นอาหารปลา ทางที่สอง จงยึดเกาะแห่งนี้ให้ได้ แล้วเจ้าจะรอด เมื่อเหล่าทหารได้ยินก็ได้โอบกอดความหวังแห่งชัยชนะเอาไว้ครับท่านผู้ฟัง และไม่สามารถหันหลังกลับได้อีกต่อไป เพราะเรือรบถูกเผาไหม้จนไม่เหลือแม้ลำเดียวครับ เหล่าทหารจึงต้องต่อสู้โดยไม่คิดชีวิต และในที่สุดก็สามารถยึดเกาะอังกฤษได้ ความฉลาดของผู้นำอย่างซีซ่าร์ยังพบได้ในเรื่องเล่าโบราณทางประวัติศาสตร์อีกหลายเรื่องครับท่านผู้ฟัง เช่นเรื่องของพระเจ้าตากสินมหาราช ที่สั่งให้ทหารทุบหม้อข้าวหม้อแกงของตนเองจนหมดเกลี้ยง และในที่สุดก็ได้ชัยชนะบางครั้งเพื่อให้ได้ดีจำต้องร้ายใส่ ซึ่งมีผู้นำหลายท่านนะครับต่างๆ เพื่อให้ได้ดีบางครั้งนะฮะก็ต้องจำเป็นต้องร้ายใส่ สุดท้ายเราทหารก็ได้ดี ท่านผู้ฟังนะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านนะครับ ฟังจบนะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้ข้อคิดดีๆ จากเรื่องราวต่างๆ ไปปรับใช้กับบางอย่างในชีวิต เพื่อทุกท่านจะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ฝากทุกท่านกดไลค์นะครับ กดติดตาม และกดแชร์ เรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ ให้กับทุกท่าน ทุกคนนะครับ ที่ทุกท่านหวังดี แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป Make Life Better ชีวิตที่ดีกว่าเดิม ขอบคุณครับผม